ชีวิตเมียฝรั่งที่ซอยเหลือครอบครัวเนี่ยโอ้ย ลูกจ๋าเอ้ยให้แม่เอิ้นโตเป็นลูกซะเด้อเพราะว่าแม่ก็ห้าสิบเก้าปีเนี่ยลูกสาวแม่อายุสี่สิบเจ็ดเนาะมาอยู่ต่างแดนก็นึกว่าแต่อ่าครอบครัวแม่หรือว่าอย่างเป็นนะคะแม่เป็นคนชาวลาวมาอยู่อเมริกานะคะสี่สิบกว่าปีเนาะอ่าการส่งเงินส่งทองกลับเมืองไทยนี่มองแล้วเออก็สิคือกันคักแม่นอีหลีลูกจ๋าเอ้ยดีแล้วที่โตมาเป็นกระบอกเสียงในตรงนี้เดี๋ยวแม่สิเว้าเรื่องแม่ให้ฟังเด้อมันก็มีอยู่ว่าแม่มาอยู่นี่เนาะอืมสี่สิบกว่าปี ชีวิตกาอ่าดูแลนะคะลูก แม่ก็เอามาอยู่นี่เบิดก็มีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นมีครอบครัวเป็นผู้ชายเพิ่นก็บ่ได้มานะคะแต่กะว่าล่ะเนาะเออสมัยก่อนเงินทองเขาส่งไปเพิ่นก็ไปสับไปสร้างแล้วพี่แล้วน้องนะคะเฮาเข้าใจเด้อพี่น้องน่ะความรู้สึกแม่นะเข้าใจเลยว่าเฮาทุกข์ยากมานำกันสมัยก่อนอ่าเฮ็ดได้เฮ็ด ชีวิตคิดว่าเฮาโชคดีลูกเฮาก็มาอยู่ทางที่แล้วแล้วก็ลูกคนที่อยู่อ่าเมืองลาวเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วเฮาก็สับสร้างให้เพิ่นในตามที่แม่คนนึงอ่าได้ซื้อว่ามาอยู่อ่าอเมริกาได้ซื้อว่ามีเงินแล้วก็ซอยเหลือลูกจนเพิ่นมีครอบครัวอืมก็มีสารพัดและจุกจิกบ่มีหยุดจนถึงปัจจุบันก็มีซอยอยู่แต่อันนั้นก็ยังบ่เป็นหัวใจใหญ่นะคะหัวใจใหญ่ของแม่คือแม่มีพี่น้องสี่คนเนาะพี่แม่เป็นคนที่สองนะเออในความสุขอ่าความรู้สึกของเฮาก็คือว่า รู้ว่ามันเป็นความทุกข์ยากมานำกันลำบากมานำกันเฮาได้ตรงนี้อันใดเฮาซอยได้เฮาก็ซอยอิงคนน้อยนั้นยิ่งคักคนน้อยนี่ฮอตสร้างบ้านสร้างซองให้เนาะเออเสริมใดก็เสริมคาดใดก็อ่าเสริมเติมกันทุกคนใหม่หัวได้เลยทีนี้เนาะชีวิตมันผ่านไปก็สี่สิบกว่าปีความรู้สึกเฮาก็เริ่มเฒ่าเกษียณแล้วก็ยังบ่หมดภาระเฮาเว้าเสมอว่าควรหยุดได้แล้วเด้อเงินทองก็บ่ได้มีเก็บหลายอืมเพราะย้อนว่าซอยผู้นั้นซอยผู้นี้ลูกชายทางอ่าเมืองลาวก็คือกันเฮาก็บอกไปว่าเอออันแม่เฒ่าแล้วเด้ออย่าสุมาหวังอย่างกับแม่ นี่แม่ก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วเงินเกษียณแม่ก็ยังต้องกระเจียกไปให้อ่าพวกขสู่พวกพี่พวกน้องยามเจ็บยามป่วยนะอืมจากคนนั้นคนนี้โอ้ยผลักดันฮอตถึงลูกถึงหลานอ่ะเอาก็ภูมิใจแหละเนาะเฮาก็ภูมิใจแหละว่าทำได้เพราะเฮาทิ้งเขาบ่ได้นะคะแต่ทีนี้ความรู้สึกเอาแท้ๆเด้อแม่เจอคือกันขนาดแต่เฮาบ่เข็ดไอ้คำว่ายามยืมสิบเทียได้แล้วก็ถือว่าโอเคผ่านไปอันยามบ่ได้เทียหนึ่งนี่โห เป็นอ่าเรื่องเป็นราวรวยแล้วบ่ซอยเหลือเป็นพี่น้องยามลำบากเพิงกันบ่ได้อืมสารพัดที่จะเจอนะคะแต่ถามว่าไอ้ยืมก็ลืม ไอ้ให้ก็หาย อันสิเอาก็อยากได้ไปหน้าอันปัญหาเข้านะมันใหญ่โตไปเรื่อยอย่าลืมว่าซีพี่น้องเนาะอันอยู่ทางไทยสามนะเพิ่น เนาะก็ครอบครัวใหญ่ลูกก็ใหญ่ก็โตมันปัญหาใหญ่คือหลังๆมาเนาะก็เอาลูกเจ้าของมานะคะสองคนมาอยู่อเมริกาคนคนใหญ่บ่ได้เอามานั่นก็คือหัวใจของป้านะคะของแม่เนาะ เขาก็อยากให้เอาหลานมา มันก็บ่แม่นเรื่องง่าย แล้วคิดซะว่าโอ้เอาหลานไปอยู่ได้หลานสิได้สบายเออสิได้มาซอยพ่อซอยแม่ซอยนู่นซอยนี้มันก็เฮ็ดบ่ได้อืมแล้วพอเฮาเฮ็ดบ่ได้มันก็เป็นคำติคำว่าอ่าบ่ยากผลักดันบ่ยากซอยเหลืออันโตดีแล้วโตสบายแล้วอันบ่ยอมอ่าลากดึงครอบครัวให้มาได้ซอยเหลือกัน บอกเลยว่าเมื่อไรเฮาขัดใจเพิ่นเด้ออืมลูกจ๋าเอ้ยฉันเมื่อใดที่เฮาเว้าหรือว่าขัดใจเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นเนี่ยโอ้ยตอกย้ำย้ำตำตำใส่มีแต่คำแห้งๆจุกทุกเทีย จุกทุกเทียนะในชีวิตของแม่ก็ได้นะคะและนี่เคสสุดท้ายล่าสุดนี้เลยเนาะมีปัญหาอ่าเรื่องหลานอืมก็ลูกน้องสาวลูกคนน้อยน้องคนน้อยนั่นแหละอันเพิ่นมีปัญหาอุบัติเหตุ เฮาก็ซอยแต่ทีนี้ เนาะ ตั้งแต่ชีวิตอยู่มาเฮาซอยเขาเบิดเฮาก็บ่มีเงินหลายเฮาก็บอกว่าต้องท่าเด้ออันด่วนเลยบ่ได้เงินเกษียณออกเพราะตอนนี้มีเงินแค่จุนเจียเดือนต่อเดือนของเจ้าของอืมเท่าแล้วเนาะไปหาเติมอย่างก็บ่ได้เฮาก็รักษาสุขภาพแล้วก็บ่ค่อยดีแล้วนะอ่าแล้วคำเว้าเขาว่ามันบ่ได้รอบ่ได้ อืมมันต้องได้เดี๋ยวนี้เพราะมันจำเป็น อีไปกู้อีไปยืมอีโทรหาไผให้ได้เดี๋ยวนี้ในคำสั่งปาดชีวิตเฮาออกจากเมืองลาวมาตั้งโดนแล้วสิไปเฮ็ดจังใด นะเฮานี่เว้าบ่ออกแล้วก็บ่ฟังเหตุและผลปิดโทรศัพท์ตับเหมือนบังคับ ในหัวใจจุกบ่ ทีนี้เนาะก่อนสิมาเว้าเนี่ยอืมนะ นี่นี่ Messenger นี่เพิ่งมาเมื่อวานนะคะวันที่สามสิบสิงหาเนาะ ก่อนที่จะมาเว้าเนี่ยอืมลูกจ๋าเอ้ยนะความรู้สึกเฮาคิด ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก่อนสิมาเขียนหาตัววันที่สามสิบวันที่สามสิบสิงหานะสามสิบเอ็ดสิงหานี่นะคะ นั่งคิดพินิจพิจารณาเฮาเป็นผู้ใด เฮาเป็นผู้ให้และซอยเหลือพวกเขามาตลอดเขาบ่เคยเห็นคุณค่าแล้วเขาก็ได้ย้ำซ้ำโตมาจักทอใด จากครั้งแล้วถ้าเฮาบ่ทันใจ เออทางบ้านเฮาก็จวกเอาจวกเอา อ่ะสุดท้ายเฮาก็ใจอ่อนโอ้ยอย่างกับเฮาเป็นหนี้ชีวิตเข้าสู่ผู้สู่คนพ่อแม่ก็บ่เหลือแล้วแม่นะว่าซั่น พ่อแม่ก็บ่เหลือแล้วให้คิดดูเด้อหนึ่งอาทิตย์ก่อนมาคุยกับโตเนี่ยแล้วก็มาเบิ่งวิดีโอหลายๆวิดีโอแม่คิดละอ่ะวางเถอะชีวิตไผชีวิตมัน เออแม้กระทั่งลูกชายคือกันทางเมืองลาวเพิ่นบ่ได้ลำบากเพิ่นอยู่หรูเลิศ กินสบายเอาแท้ๆคนเมืองนอกเฮาเนี่ยอดยากขนาดใดเซฟเพื่อซอยเพิ่นแต่คำเว้าเรานี้เฮาเว้าไปเพิ่นก็บ่ได้ฟังเห็นให้ถ่ายรูปเห็นเฮาไปวัดไปวานู่นนี่นั่นลง เฟซบุ๊ก ก็มีคำคะแนะกะแหน่โอ้ยพี่น้องสาวลาวก็เป็นคือกันนั่นนะแล้วก็ดีแล้วล่ะเพศของโตเนี่ยอืมลูกจ๋าเอ้ยจะได้เป็นแรงพลังกำลังใจและบอกไว้เลยว่าคนเฮาเนี่ยถ้าฮักคนอื่นหลายเกินกว่าเจ้าของมันก็เกิดขึ้นแบบนี้มื้อนี้เนี่ยแม่รู้ซึ้งละแม่บอกเลยว่ามาฟังตรงนี้มาฟังไลฟ์สดมาฟังวิดีโอโตว่าควรหักดิบเจ้าของหัดถอยหลังมาฮักเจ้าของ แม่ก็สิเริ่มทำละนะปล่อยให้เขาดิ้นรนสู้ชีวิตของเขาไป ในชีวิตแม่มาอยู่ต่างแดนสี่สิบกว่าปีนี่ความรู้สึกว่าผูกพันความรู้สึกว่าให้เขามากกว่าให้ตัวเอง นานๆสิได้กลับเมืองลาวทีเหตุผล หนึ่ง อ่าภาระซอยทุกคนคิดคำนวณเขาสำคัญอ่ะเฮาอยู่นี่ก็ได้ใจจริงคิดฮอดบ้านใจจะขาด อยากไปหาหลานหาลูกอ่ะทางลูกก็เดี๋ยวนู่นนี่นั่นสรุปแล้วก็บ่ได้ไปนะ เอาแท้ๆบ่ได้ไปเนี่ยเป็นสิบปีแล้วสำหรับแม่นะคะเขาก็บ่เคยถามเด้ว่าโอ้เมื่อใดมึงสิมาเที่ยวเนาะมีแต่ถามว่าอ่าอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น นะในหัวใจคนไกลนี่เจ็บปวดเด้ ลูกที่เอามานี่โอ้ยเขาเฉลิวเฮ็ดงานมีครอบครัวของเขาบ่ได้มายุ่งลูกที่เมืองลาวที่ปล่อยไว้ความรู้สึกเฮาเนาะอืม นะว่าเอาเขามาบ่ได้แต่จริงๆแล้วเขาอยู่เมืองลาวเขาสบายเขามีรถอืมรถก็ซื้อให้ผ่อนให้ส่งให้อันอย่างกระซอยเกิดปัญหาทุกครั้งแม่ยืนสแตนบายเสมอคือกัน นะแล้วก็บ่เคยเกินดอกอืมบางทีก็อยากถามเหมือนกันถ้าเกิดวันหนึ่งอันแม่อยากกลับไปอยู่บ้านเนี่ยสิเลี้ยงแม่ได้บ่คำถามเนาะประเพณีลาวประเพณีไทยมันก็คือกันว่าซั่นลูกจ๋าเอ้ยอยากลองยังคือกันนะถ้าแม่บ่มีเงินแล้วกลับไปอยู่กับโตเนี่ยสิได้บ่ลูกสะใภ้ลูกหลานสิเอาแม่บ่นะคะเออเนาะหลานก็จนว่าเป็นนม ใหญ่มีครอบครัวกันเบิดแล้วก็ยากลองใจคือกันแต่ก็บ่ได้เว้าหรอกแค่คิดเพราะมองแล้วบ่มีไผเคยถามว่าสบายดีบ่อืมเป็นไดน้อได้หยังกินเห็นของกินแซ่บๆคิดฮอดจังเด้อบ่มีบ่ว่าพี่ว่าน้องมีแต่ Messenger Facebook เข้ามาโอ้สบายจังเนาะนะสบายดีบ่บ่ถามแต่ว่าสบายจังเนาะเที่ยวเลิศหรูมีความสุขจังเนาะ โอ้ยอิจฉาชีวิตแท้เนาะอยากไปอยู่นำเด้เนาะเอาหลานโตไปอยู่นำเอาหลานเจ้าไปอยู่นำเด้ชีวิตค่อยเป็นแม่ก็สิได้ดีขึ้นกว่านี้ลูกหลานก็อีได้สบายเนาะเอาไปแด้ซอยดึงแด้อันผู้โชคดีนะเบิง ฟังคำ จริงใจบ่อืมนะ <laughs> คนอ่านนี่ดูท่าทางคือสิปื้มเด้ แต่มันบ่แมนเด้ฟังให้ดีเฮ้ยเนาะชีวิตจริงๆแหละเฮาผิดเองเนาะแม่ก็ทำใจแล้วละงานนี้แหละรอบนี้แหละหนึ่งอาทิตย์ผ่านมานี่ก็นิ่งอืมนิ่งกับการที่เขาตัดโทรศัพท์ของเฮา นะแล้วจะถอยหลังมาฮักตัวเองยังไงเขาก็เคลียร์ชีวิตเขาได้หรอกให้นาซาโททุกคนก็มีเบิร์ดพี่น้องแม่นะอืมบ้านซองก็ใหญ่โตอยู่เลิศโหลมีรถขี่ยังดีแม่มาอยู่อเมริกาอเมริกาแม่ก็ยังขับรถบ่เป็นเออเนาะพอใหญ่เพิ่นก็เบิ่งแยงดูแลเท่ากันทั้งคู่แล้วตอนนี้ก็ได้บ่ฮู้จะไปถึงใดบ่ฮู้ว่าแม่สิตายก่อนพ่อหรือพ่อสิตายก่อนแม่นะลูกอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคเขาบ่ได้มาขอตังเขาก็บ่ได้มายุ่งวุ่นวายเฮาก็สบายใจไปเนาะตามประเพณีต่างแดนห่วงห่วงแท้ๆนะเอาเฮานี่นะเออโทรไปหาเขาหวังซีอยากคุยกับเขาก็โทรไปรับแต่ปัญหาชีวิตทางพี่น้องชาวลาวนะคะ แต่ถ้าบ่โทรไปกับ Messenger นี่ถ้าเข้ามานี่บ่มีอย่างเลยฮอตทำวิดีโอเสียงมา เออถ้าเจ็บถ้าไข้ถ้าป่วยโอ้เจิดอาการเดี๋ยวนี้มีวิดีโอเป็นหลักฐานเออเฮาก็อยู่บ่ได้ละพี่น้องเอ้ยว่าซั่น <laughs> นะแท้ๆแม่ก็ผิดกับเจ้าของ เงินฝากประจำบ่เหลือนะ มีไซอืมบ่คาดแต่ก็บ่มีเก็บ อืมเท่าไปลำบากถ้าเฮายังทำตัวอยู่แบบนี้เนาะแม่ก็มีเรื่องแค่นี้นะฝากไว้แค่นี้เด้อเข้มแข็งสู้ๆอืมได้มาฟังแล้วก็มีพลังกำลังใจหลายขอบคุณเพจยายจ๋าว่าซั่นอืมที่แม่ได้มาเจอแม่มานั่งเฝ้าตัวนี้เป็น สองสาม เดือนแล้วก็บ่เคยคอมเมนต์บ่เคยคอมเมนต์เพราะว่าอ่าพิมพ์เนาะก็ลำบากอันนี้ลูกสาวสอนให้ใช้ระบบเขียนลูกสาวก็ฟังอยู่แม่เอ้ยเจ้าลองไปฟังแด้ว่าซั่นลูกสาวที่อยู่อเมริกาเนาะเจ้าลองไปฟังเพจนี่แด้อันความรู้สึกซอยพี่ซอยน้องแล้วเกิดจังใดนะอืมเจ้าลองไปฟังแด้เราสิได้รู้สึกแด้ว่าต้องเฮ็ดจังใดพอค่อยห้ามเจ้าก็ห้ามบ่ฟังนะสำหรับลูกสาวเพิ่นก็เลยให้เอาแอป ไอ้ไอ้ตัวพิมพ์เขียนที่ว่าเว้าแล้วมันเป็นเขียนมาผิดผิดทุกๆก็ขออภัยเด้อลูกสาวจ๋านะโอ้ย โล่งจังที่ได้ระบายเนาะเนาะขอบคุณหลายๆที่อ่ายายจ๋ายกหยิบยกเรื่องของแม่มาเล่าสู่กันฟังอย่าว่าแต่พี่น้องไทยเลยพี่น้องลาวก็เป็นคือกันผู้ใดให้มักบ่มีคุณค่านะคะชีวิตของแม่นี่ละอืมเจอเต็มๆหนักๆร้องไห้กระไหลเทียห่วงเข่าไหลแต่สุดท้ายวันนี้ขอหยุดเหมือนกันเนาะ ขออยู่ตรงนี้แหละอืมก็ต้องขอบคุณลูกสาวเจ้าของที่เอาเพจยายจ๋ามาให้แม่ได้เห็นได้ฟังได้นั่งห้องให้กับเรื่องราวที่โตเว้าว่าซ่านเนาะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณเนาะขอบคุณเรื่องราวของแม่ทางอเมริกานะคะที่ฝากยายจ๋ามาในวันนี้ ชีวิตเมียฝรั่ง ให้เท่าใดก็บ่มีวันพอนะแต่วันนี้เราพอหรือยังพอที่ตัวเราหยุดที่ตัวเราเขาบ่ได้ลำบากกันเลย แล้วชีวิตเฮาล่ะจะทนทุกข์เรื่องของคนอื่นจะแบกทุกข์ย้อนชีวิตคนอื่นไปโดนอีกแค่ใด เนาะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะไปหาน้องมุ้ยก่อนเด้อ